โอ้ยได้ดูหันดูหันดูหันดู เมียฝรั่งแมงมาคือหมากระเป๋ากระดอกกระเดีย
โอ้ย
แถวสายแก้วเขาว่ามึงเป็นหมาได้นี่
มาเอียง
กูมากูอันให้ว่าว่าอันมาบ้านว่าจังไหนก่อโทรมาเย่ฟังมาท่านครับ
อ้า วขอยกระส่งเงินมาให้เจ้าใส่หันเด้
เอออันใช่
เดือนหนึ่งแสนสองแสนอันเงินแสนสองแสนบ่ได้ว่าอัน
เออ
อัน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  ส่งมาให้ไว้ถ้าซื้องัวไว้ถ้าเลี้ยงหันแหม
โอ้อันเงินซื้องัว
เออ
เย่ซื้อแล้ว
ยุใส่บาทเนี่ยยุ
สองตัวอาอัน อันงัวนั่นกูซื้อไว้แล้ว มือเศร้าเนี่ยกูซื้อสองโลอยู่ในขั้วนั่นไปเอา
เอาเงินสองแสนสามแสนที่แกได้ก็เฉลี่ยงัวสองโล
อันกูไปฮอดตลาดนัดนั่นไฮโลไต่ตำ
เอา ไปเกี่ยวอีหยังกับไฮโล
เอาซุ้มนายหอยมันฝัดพอดี กูก็เลยพอได้งัวกูเลยได้แตะซีนมันมา
<laughs> โอ้ย
ซื้อเบิร์ดแล้วละเงินสองแสนนั่น
สองแสนเบิดแล้ว
เบิร์ด
อันอีกสามแสนจ้าอันไว้ถ่ายจ้างจ้ายหมอลำเฮ็ดจังไหนสั่น
โอ้อัดจ้างมารับงานจ้างแล้วเนี่ยกูกับพามึงมาเบิ่งผลงานด้วยนี่
เออ ตี
ผลงานเขาถ้าเบิ่งโลด
ป้าด
ก้าวล่ำตลอดการเขาว่าพระเอกเสียงดีดีว่าหันน้องชัดชนกำลังสิเขาไปแต่งตัวออกมาล่ำเอ
อันอันอันบักสูงสูงล่อๆหันตี
อ
ป้าดพระเอกตีหันนะยาย
พระเอกพระเอก
ป้าดตะอ่อนซ่อนให้เนาะ
แต่จังว่าเดี๋ยวอัน อ้าวจะมันอีหยังเนาะ กูละนายกันเป็นการเป็นงาน
เจ้าเป็นหยังอ่ะ
ระบบสัมผัสโทรศัพท์กูนั่น
โอ้ย
ฮัลโหลหกสิบ
โอ้ยว่าไปทั่วที่
เอาฮัลโหลหกสิบมึงจะเถียงกูเชียกูโลด ห่วย ฮัลโหล ว่าจังไดตน
เอา
มึงอยู่ไสมือนี่
ผู้ใด
อัน วัดสายแก้วแก้วมานี่วัดสายแก้วแก้วมานี่นั่นมัน หนองหานอีปอบเมื่อนั้นหนองหานเขาเรียนอยู่สายแก้วพี่แม่ สายแก้วสายแก้ว คนได้หลาย บ่บู เออเอองานสอสอตัว สังกะสี เออ โอ้ยน้องสาวกูถือเลขเก้าเก้ามันจ้างมาลำ โอ้ มึงบ่มีรถมา มารถพ่อก็ได้ดอก บ่อันพ่อขั้นใดขี่ขั้นนั้นนั่นแหม่ อันเฝ้ามาเฝ้ามา เออเออมื่อนี้เขาเจ้าแจกท้องตัว แต่ว่าเด็กจักน้อยนี่กระเทยสิแถมท้อง
เว้ย เว้าบาป
คันโชคดีก็ได้ท้องเยาวราช
โศกก็ดีเด้
โชคบ่ดีก็ได้ท้องท้องถิ่น
เอาแม่อย่างท้องท้องถิ่น
ในบักพริกก็บักเขียเดี๋ยว
ก็ไปตะโขมข้อให้
เออโอ้หลงทางเอาเบิ้ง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 มึงตั้งหน้าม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 าลพบุรีเบิ้งมือกูไม่อย่าเถียงอีห่ามึง เบิ้งมือกูเบิ้งมือกู ตรงเลยตรงเลย เลี้ยวซ้ายไปนี่เลี้ยวซ้ายเบิ้งมือกูอย่าเถียง มึงแลนมาจะได้ก็ได้ให้มันหอดปล่อยเป็ด พอถ้าหอดปล่อยเป็ดปุ๊บนั่นละมึงหลงเลยนะ มึงตีรถขึ้นมาไหมจักน้อยหมอลำเขาสีลำเดียวทำนี่แหละกูจะว่าว่าลำดีลำไล่หลาย
บอกมันตั้งดีๆมาไหม เออ
โอเค
อันงานข่อยข่อยกินเหล้าได้บ่
ฮะ
งานข่อยได้นี่ข่อยกินเหล้าได้บ่
ผู้ยิ่ง ผู้ยิ่งกินเหล้าบ่ได้
มันเป็นอีหยัง
ปีเหม็น
<laughs> เหม็นกันมันเหม็นโหลดปล่อยมันเป็นอิสระจักมือทบเป็นหยัง
เออกินโลกขันมาล่ำมากมึงกับคอยเบิ้งเขาเนี่ยแหละเขาก็สิว่าน้องกู
จ้า
เอาความเป็นตะลับเวลาชาติลูกเรียนม้วนม้วนห่าวๆเด้อมือนี้เด้อลูกหลานเด้อ
พี่น้องเอ๋ยกล่าวถึงจุลมณีเท้าแนวนอกอกกษัตริย์ลีลาลัดผ่านดงดานดาวติดตามสนกวางท่องไปในป่าเพราะได้หายโศกหอนซาแล้วสิตามมาเบิ่งกันนะ
เลิกดีมึงจะเฝ้ากินหลายเรามันจะเมาอย่าเมามันจะเมาอย่าอายคนโอ้ยได้หมอลำพักแล้วพี่น้องสาแก้วเฮาจ้างแต่ว่าสามแสนกว่า
พากะลงลืมสวนกวางสวนเสียเปล่าจากว่าดงดานดาวไผกวางในที่ใด
ว่ามึงถือเลขกูก็จ้าง
พอมาไล่วันใดไหลขึ้นดันดงก็จึงถึงแห่งห้องเมืองบ้านประเทศคน
เต้ยก็ดีอย่าจะเฝ้ากินหลายเรานั่น
ข้าพเจ้าตามกวางอยู่ในป่าเป็นเวลาช้านาน
สิเมาก่อนหมอลำมันสิเมาก่อนหมอลำจะเฝ้ากินนี่ฮานี่
เอ ข้าพเจ้าตามกวางมากคือเห็นกวางจากตัวนอคือมีแต่คุ้ยกับหมานางเฮี้ยงกันนอ
มันสิเมาจะเฝ้ากินหลายเรา
เอาละ ในเมื่อข้าพเจ้าว่าได้กวางกับเจ้าก็ต้องคุ้ยกับหมากับเวียงกับวังกันแล้วกัน
หมอลำออกมาก็สิเว้ากันบ่รู้เรื่องเราได้บ่จักภาษีภาษาเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว
ยะ
โอ้ยเลขก็บ่ถือยังมาถือตีนลูกกูก็ได้
มันเป็นไผถามมันเบิ่งดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นไผมาแตาไส
มึงอย่ามาเฮาใส่กูนะหมา
โอ้มันก็
มึงอย่ามาเก่งกับกู
มันก็สิเข้าใจว่าข่อยเป็นหมาเด้เนาะคันกูเป็นหมาแล้วไผเป็นควายบาดนี้
กะสิกูนี่ตัว
ควายก็สิซุ่มพันแขะเลยพวกเนาะหมู่ข่อยว่าแม่นควายกับหมา
เออ
ไพ่
เจ้าลูก
ว้าเจ้าภาพ
เออเจ้าภาพอันนั้นน้องสาวข่อยพูด
เออเมียฝรั่งได้นี่ถือเลขสาธุเก้าเก้าคุณ
เออมันถือเลขเก่าๆก็เลยจ้างหมอลำ
เจ้าภาพ
เออเจ้าเจ้าเป็นไผเท่าละ
จ้า
พระเอกครับ
พระเอก
น้องชัดชนครับ
เอา
เอาบัดล้ำอยู่ว่าหันคือว่าเป็นผู้จังซี่
น้องชัดชนก็ไปแต่งหน้าไม่ก็สิเปลี่ยนจะแน่จากน้อยครับ
น้องชัดชนจังไหนจังใส่สบงพระบาดเนี่ย
พระเอกครับ
เออโอ้ยพระเอกกับพระเอก
เงินเขาบอกครับ
เงื่อนเฮ้าล่ะ
เงินเขา